โอ้ช่วงนี้น้ำปั่นม่วงเนี่ยเขากำลังมาแรงเลยนะโบ้นะดูดิ บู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 ฮะนายก็อยากกินอย่างนั้นเหรอ บู แล้วเราจะไปทำที่ไหนได้ล่ะเนี่ยน้ำปั่นม่วงอะ เออจริงด้วย ไปหาพี่ฝนกันดีกว่านะโบ้ บู ใช่ไหมล่ะพี่ฝนต้องทำได้แน่นอน อืม น้ำปั่นม่วงอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจเหมือนกันนะ ไปตามฉันมาเร็วเข้า บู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  ดูสิ มีอยู่ในโซเชียลมีเดียเกือบทุกแพลตฟอร์มเลยนะเนี่ย อืม น้ำปั่นม่วง แค่คิดก็อยากกินแล้ว พี่ฝน มาเร็วโว้ พี่ฝน พี่ฝนไม่ออกมาสักทีแฮะ สงสัยต้องเข้าไปตามในบ้านน่ะ พี่ฝน พี่ฝน อยู่ไหนนี่ พี่ฝน พี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายคนให้มาเร็วๆหน่อยไม่ได้หรอ
ฉันคนได้เท่านี้มือฉันสั้นนี่นะ
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็นายใส่ส่วนผสมให้ฉันก็แล้วกัน
เฮ้อใส่ถึงที่ไหนอ่ะ
เร็วๆเข้าหน่อยนะปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวไม่ทันขาย
พี่ฝนมาดูนี่ดิทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเร็วๆหน่อย
พี่ฝน อยู่ตรงไหนเนี่ย ได้ยินแต่เสียง โบ้ บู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  อะไรนะอยู่หลังบ้านงั้นเหรอ
ปุ๊กปิ๊กหยิบตรงนั้นให้ฉันหน่อยเร็วเข้า
รู้แล้วนี่ไงเอาไปจี
หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปคนๆส่วนผสมอ้าว พี่เอกมีอะไรเหรอ
กำลังจะเอาอันนี้มาให้พี่ฝนดูอยู่ว่า
ดูอะไรอ่ะ
ก็ตอนนี้น้ำปั่นม่วงเขากำลังฮิตไง
น้ำปั่นม่วงงั้นเหรอ
ใช่พี่เอกว่าจะลองมาให้พี่ฝนทำดูสักหน่อย
โอ้ พี่ฝนก็ทำอยู่นี่ไง
ใช่แล้วพวกเรากำลังทำน้ำปั่นม่วงกันอยู่อะ
เนี่ยส่วนผสมใกล้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเอาไปต้มแล้วก็จะได้น้ำปั่นม่วงแสนอร่อยแล้วล่ะ
โหแบบนี้นี่เองดีจังเลยนะ
อืมแต่แบบว่าพี่ฝนทำไว้เยอะมากเลยนะขอบอก
เออเดี๋ยวก่อนนะไอ้ลูกม่วงๆนั้นมันคุ้นๆชอบกล
อ๋ออันเนี้ยเหรอคือองุ่นที่มนุษย์ต่างดาวเขาลืมมาไว้คราวที่แล้วพี่ฝนก็เลยเอามาทำน้ำปั่นม่วงนี่ไง
อ๋อแสดงว่าเขาลืมเอาไว้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝนเห็นเป็นองุ่นเม็ดใหญ่ก็เลยเอามาต้มปั่นเป็นน้ำปั่นม่วงแหละ
แต่นี่ไม่ใช่ผลไม้บนโลกสักหน่อยนี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะปุ๊กปิ๊กกินไปตั้งหลายรอบ
ไม่ใช่ละฉันกินไปตั้งหลายรอบละ
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กไม่เห็นจะเป็นไรแต่ว่าตอนเนี้ยพี่ฝนน่ะนะทำเอาไว้ขายเยอะชะมัดเลยแต่ยังไม่มีลูกค้านะสิ
หมายความว่าไงทำไว้ขายยังไม่ได้ชิมเลยแท้
อืมชิมแล้วอร่อยมากทำไว้ขายพี่เอกไปรวบรวมลูกค้ามาชวนเพื่อนมาซื้อของหน่อยได้หรือเปล่า
ๆมาเร็วโบงานเข้าแล้วต้องไปตามลูกค้ามาให้พี่ฝน
เร็วๆหน่อยนะตามมาเยอะๆหน่อยอ่ะ
โบมาเร็วๆ โบ
เอาจักรยานหน้าบ้านไปก็ได้
มีแค่คันเล็กเหรอ
ใช่แล้วเอาคันเล็กไปนั่นแหละคันใหญ่ยางแบน
อ้าวปะโถเอ้ย โบตามมาเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ บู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  เออเจ๊ไปไหนเนี่ยอ้าวอยู่นั่นไง ชวนเจ๊ด้วยดีไหมนะ
เดินข้ามถนนดีกว่า
เจ๊ครับ
มีอะไรล่ะจ๊ะ
คือว่าพี่ฝนทำน้ำอะไรนะน้ำปั่นสีม่วงขายครับ
น้ำปั่นม่วงงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับน่าจะอร่อยอยู่นะ
โอ้โหพี่ฝนทำต้องอร่อยอยู่แล้วงั้นฉันไปกินด้วยก็แล้วกันจ้ะ
เดี๋ยวผมไปตามลูกค้าคนอื่นก่อนนะ
ตามลูกค้าคนอื่นงั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงลูกค้ารายต่อไป
โอ้โหนี่ไงพ่ออจ้าพ่ออ
เอามาทำอะไรกันเหรอจ๊ะ
คือว่าตอนนี้พี่ฝนเขาทำน้ำปั่นม่วงขายนะคะไปเป็นลูกค้าอุดหนุนเขาหน่อยก็แล้วกันนะคะ
โอ้ได้สิตามมาทางนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปตามเพื่อนๆก่อน
พ่ออคะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะหมูกระทะต่อนะคะ
อ๋อได้ได้ยังจำได้อยู่อีกเหรอ
ใช่แล้วแล้วค่ะหมูกระทะยังไม่ได้กินสักทีนะมีแต่เรื่อง
อ๋อเออจริงด้วยครั้งที่แล้วก็ไม่ได้กิน นี่พวกเราเพื่อนๆทุกคน
มีอะไรล่ะจ๊ะ
นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ คือว่าวันนี้พี่ฝนเขาทำน้ำปั่นม่วงอ่ะ
น้ำปั่นม่วงงั้นเหรอ
ใช่แล้วกำลังจะวางขายเนี่ยไปกินกันไหมอุ้ยอุ้ย
น้ำปั่นม่วงที่เขาดังๆอยู่น่ะเหรอจ๊ะ
ใช่แล้ว
โอ้โหดีจังเลยฉันกำลังอยากกิน
ไปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวก็เลิกเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วแล้วค่ะผอค่ะกำลังจะเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวจะไปกินน้ำปั่นม่วงซะหน่อยน่าอร่อยชะมัดเลยค่ะ
เอาละเดี๋ยวชวนทุกคนให้หมดเลย
ชวนฉันด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องชวนอยู่แล้วครับ
โอ้โหอย่างนี้ฉันจะต้องเหมาแน่นอน
เออไปเลยไปเลย ทุกคนตามมาเลยนะ บูบูบูเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ปริมาณยังไม่พอ แวะห้องพักครูด้วยดีกว่า สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนะจ๊ะมีอะไรหรือเปล่าส่งการบ้านหรือยังจ๊ะ
ส่งเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่ฝนทำน้ำปั่นสีม่วงนะครับ
น้ำปั่นสีม่วงงั้นเหรอ
ใช่แล้วอย่าเพิ่งดันฉันโอ้ย
โอ้โหนี่นายปั่นจักรยานยังไงเนี่ยเข้ามาชนฉันหมดแล้วนะขอบอก
ขอโทษด้วยนะครับลงเลยแล้วกันนะคืออย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
ชวนฉันได้หรือยังเนี่ย
ผมกำลังจะชวนอยู่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดันเข้ามา
<laughs> ชวนฉันเร็วเข้าฉันอยากไปกินน้ำปั่นม่วง
ไปเราไปกินน้ำปั่นม่วงที่บ้านกันดีกว่านะครับ
ชวนรองผอ.ด้วยหรือยังเนี่ย
ชวนหมดทุกคนแล้วครับ มาเลยมาเลย
ไปกันเลยใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่แล้ววิ่งตามผมมาได้เลยนะครับ
รอฉันด้วยฉันอยู่ท้ายแถววิ่งตามไม่ทัน
รู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้เด็กๆทุกคนวิ่งตามไปหาน้ำปั่นม่วงกินกันนะ
ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำปั่นม่วงไปรีบรีบไปวางขายน่ะ
นี่เราทำร้านแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อฉันโทรบอกอาจารย์มะเหมียวให้ทำร้านไว้ก่อนแล้วนะสิ
แหมแค่ทำกินเฉยๆอยู่ดีๆจะขายเฉยเลยอ่ะ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามามะเหมียวตอนนี้ร้านขายน้ำปั่นม่วงเปิดให้ ทดลองกินแล้วล่ะครับมะเหมียว
นี่อาจารย์ก็มาแชร์ธุรกิจกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วคราวนี้นะนะฉันจะต้องร่ำรวยแน่นอนเพราะว่าน้ำปั่นม่วงอันเนี้ยนะดูท่าทางน่าจะขายดีนะมะเหมียว
แค่ที่มียังรวยไม่พออีกเหรอครับ
ฉันยังไม่รวยเท่าไหร่ฉันแค่เป็นเจ้าของเมืองเท่านั้นเองมะเหมียว
เป็น <laughs> เจ้าของเมืองเนี่ยนะ
ใช่แล้วนายเพิ่งรู้เหรอว่าฉันเป็นเจ้าของเมืองซากุระ
อ้าวผมเพิ่งรู้นั้นเนี่ย
อ่ะใช่แล้วใช่แล้วฉันไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยมะเหมียว
ว่าแต่ว่านี่กรอกมาจะพันขวดแล้วนี่จะขายใครเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพี่เอกก็มาเองนะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้อเฮ้อทางนี้เลยทุกคนทางนี้
ฉันวิ่งตามไม่ทันแล้วเมื่อไหร่จะถึงสักทีนะจ๊ะ
นี่เลยครับนี่เลยขายอยู่ตรงนี้เองนะครับ
อ๋อตรงสี่แยกไฟแดงนี้เองฉันเพิ่งรู้
ใช่ ใช่แล้วมีทั้งแช่เย็นและไม่แช่เย็นเลยนะครับผม
โอ้โหแล้วพวกเราจะกินยังไงนะขวดเบลเลอเธอเลยนะน่า
ไม่ใช่ครับนั่นมันเป็นที่เก็บครับ
อือหือสูดสูดกลิ่นหอมชะมัดเลยนะพวกเรา
ต่อแถวมาได้เลยนะครับใครมาก่อนก็ซื้อก่อนนะจ๊ะ
โหพี่เอกพาลูกค้ามาเยอะจังอ่ะ
โอ้กว่าจะวิ่งตามมาทันไกลชะมัดเลย
โอ้แล้วมาเป็นแถวเหรอ
อ่ะก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วพี่ฝน
โอ้คนเมืองซากุระนี่นิสัยดีกันทุกคนเลยนะ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
งั้นเข้าแถวมากันได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ฝนน่ะจะขายให้วันนี้แค่คนละขวดก่อนนะเพราะว่ามีน้อยอ่ะ
โอ้โหมาคนแรกเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยน่ากินจุงเบยน่าเสียดายจังมีแค่ขวดเดียว
อันนี้ครับลองอาจารย์ใหญ่ลองชิมดูก่อนนะครับ
ขอบใจมากเลยนะ รสชาติยังไม่ได้กิน
โบ้นายด้วยเหรอ
เดี๋ยว บ้าบ้านายจะกินน้ำปั่นม่วงเลยเหรอ
บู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 
เออบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมากินหลังร้านเร็วเข้า
บู
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาสนับสนุนแล้วก็มากินน้ำปั่นม่วงที่เปิดขายวันแรกวันนี้นะคะ
นี่ครับน้ำปั่นม่วง
ขอบใจมากนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะไปเรียนไปสอนหนังสือต่อ
ได้ครับอ่ะอ้อยอ้อยเข้ามาเหรอนี่นี่น้ำปั่นม่วง
ใช่แล้วน้ำปั่นม่วงจะต้องอร่อยมากแน่นอน
เอาละคนต่อไปยองฮีน้ำปั่นม่วงคนละแก้วก่อนนะวันนี้นะ
ยองฮีเธอมาด้วยงั้นเหรอ
ฉันมาตั้งแต่แรกแล้วไม่เห็นหรือไงคนสวยปานนี้
เป็นไงบ้างอะรสชาติ
อืมอร่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่
ของฉันละจ้ะฉันยังไม่ได้กินเหรอ
นี่ครับผม
อ๋ออุตะ <laughs> ไอเทมเต็ม
ไอเทมเต็มก็ถือไว้ก่อนครับ นี่ครับ <laughs> แต่ละคนรู้สึกจะชอบมากเลยนะพี่ฝนนะ
หอวันนี้ขายดิบขายดีได้เงินมาเยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
ฉันเมื่อยมือแล้วอะหยุดทำได้ยังอะ
อ่ะปุ๊กปิ๊กนายทำไปก่อนเพราะว่าส่วนผสมยังพอมีอยู่แล้วก็วันนี้นะเราขายแค่คนละขวดเท่านั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยขายใหม่ก็แล้วกัน
นี่คนละขวดฉันมือจะหงิกอยู่แล้วใช้เครื่องเถอะ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายอย่าพูดเยอะนะเราจะต้องทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวตอนหน้านะนะพี่เอกกับโบจะต้องมาช่วยกันทำด้วยหรือเปล่า
ฮะหมายความว่าไงอะ
ยังมีส่วนผสมอีกเยอะเราจะต้องทำขายให้ได้เงินเยอะๆมากๆเลยล่ะ
บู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 
แต่ว่าวันนี้นั่นนะ เงินมีพอที่จะซื้อ ซื้ออันนั้นแล้วล่ะ
พี่ฝนจะซื้ออะไรอะ
ซื้ออันนั้นไง
อะไรอะ
นี่ไงเดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไง
มานี่ทำไมเนี่ย
อ๋อจะมาซื้อบ้านใหม่
แต่ว่าบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็เพิ่งจะอัปเกรดไปไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกหน้าบ้านมีเยอะแยะคือว่าวันนี้พวกเรามาซื้อบ้านหลังนั้นนะคะที่จองเอาไว้อะค่ะ
อ๋อได้ครับเสร็จแล้วนะครับ
บ้านหลังสีม่วงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับเอาเงินมาเอาบ้านไปครับ
อ๋อนี่ไงได้ จี พี เอส มาแล้ว
พี่ฝนจะไปที่ไหนเนี่ย
นี่ไงไปบ้านหลังใหม่เห็นเขาบอกว่าหลังเนี้ยนะม่วงม่วงเลยล่ะ
แล้วทำไมอยู่ไกลแท้อะ
ไม่ไกลเท่าไหร่นะแค่สามร้อยกว่าเมตรเอง
หึแต่ถ้าจากตรงนี้แล้วน่าจะไปแถวแถวฟาร์มเลยนะเนี่ย
แถวฟาร์มเลยงั้นเหรอ
ไกลอยู่นะ
ไม่ไกลหรอกนะ
เอางั้นวิ่งไปดูกันดีกว่า
อยากจะบอกว่าบ้านม่วงๆวันนี้นะเขามีความพิเศษมากๆเลยล่ะ
พิเศษไงอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
ฉันว่าเอารถไปก็ดีเหมือนกันน่าจะได้ไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องเอารถไปหรอกปุ๊กปิ๊กจะได้วิ่งออกกำลังกาย
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
โบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วโบ้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ยังวิ่งตามมาอยู่เลยอ่ะ
เออเออใช่ลืมไปเลยนะเนี่ยว่าเมื่อกี้นี้โบ้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
บู
โบ้มาแล้วเหรอ
เหมือนได้ยินเสียงวิ่งตามมานะพี่ฝนนะ
นี่ไง เราถึงบ้านสีม่วงแล้ว
อ๋อหอสีม่วงเลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ว่าไงเหรอปุ๊กปิ๊ก
วันนี้ชุดพี่ฝนเป็นสีม่วงงั้นเหรอ
ใช่แล้วชุดฉันเป็นสีม่วงแถมทุกอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้เป็นสีม่วงทั้งหมดเลยไม่เชื่อเข้าไปดูกันนะเปล่า
เดี๋ยวก่อนเจ๊ตามมาทำไม
ฉันอยากรู้นะว่าเธอซื้อบ้านสีม่วงเป็นแบบไหน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเห็นเปล่า
อืม
อ๋อตู้เย็นก็สีม่วง
โอ้นี่ถ้ากินหมดนี่รับรองว่าน้ำหนักขึ้นแน่นอน
มีขนมเค้กมีไก่อบมีส้มเขียวหวานด้วยแล้วขอบอก
ของพวกนี้เขาเตรียมไว้ให้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเขาเตรียมไว้เป็นของแถม
มันมีด้วยเหรอ
นี่ไงโอ้ด้านบนก็เป็นสีม่วงหมดเลยเห็นหรือเปล่า
โอ้โหนี่กลางคืนไม่ต้องนอนกันพอดี
ทำไมอ่ะ
ไฟเยอะขนาดนี้
เอาก็ปิดไฟไง
ปิดตรงไหนอ่ะ
ก็มีสวิตช์ไฟให้ปิดไงเยอะแยะ
อ๋อ
เห็นไหมตู้เสื้อผ้าก็สีม่วงเตียงนอนก็สีม่วงโต๊ะเครื่องแป้งก็สีม่วงเห็นหรือเปล่า
เดินมาถึงกับแสบตากันเลยทีเดียว
โอ้ ตู้เปิดได้ด้วยแฮะ
อ้าวเปิดไม่ได้จะสั่งมาทำไมอ่ะ
นี่ไงพอนั่งปุ๊บใช่ไหมทุกอย่างก็เป็นสีม่วงปั๊บแหละ
ทำไมฉันต้องมานั่งนี่เนี่ย
แล้วนายมานั่งทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่เนี่ย
อยู่เนี่ยอะไรอยู่ไหนหรอ
ติดอยู่ในกำแพงตอนเนี้ย
อ๋อติดอยู่ในห้องน้ำ
อยู่เนี่ยพี่ฝน
ออกมาได้แล้ว
เออไปติดอยู่ตรงนั้นเฉยเลย
ออกมาได้แล้ว
รู้แล้ว
เมื่อกี้ข้างนอกนะเขาเขียนว่า I love purple ด้วยล่ะ
ไหนพับเพิล
เมื่อกี้นี้ไงบนกำแพงเขาเขียนว่า I love purple
อ๋อเป็นคนรักสีม่วง
นี่ไงโอ้โหระเบียงก็อย่างสวยทุกอย่างเป็นสีม่วงหมดเลยล่ะขอบอก
เดี๋ยวก่อนนะมีไฟ แอล อี ดี หมุนได้ด้วย
โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวพี่ฝนขอไปดูด้านบนนิดนึงก็แล้วกัน
ไปไหนอ่ะ
โหลืมสังเกตไป
ฮะ
ต้นไม้ก็เป็นสีม่วง
ต้นก็ม่วงด้วยเหรอ
ใช่แล้วต้นไม้อะไรเนี่ยเป็นสีม่วง
ไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วทุกคนมาทำอะไรกันครับเนี่ย
<laughs> ฉันอยากรู้นะว่าบ้านหลังเนี่ยมีสีม่วงทุกอย่างจริงๆหรือเปล่า
ใช่แล้วฉันก็อยากรู้ก็เลยวิ่งตามมาดูด้วย
โอ้ สีม่วงหมดจริงๆเลยอะ
ฉันไปก่อนนะฉันต้องไปถ่ายหนังอะ
ฮะยองฮีจะไปแล้วเหรอ
เขาวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้บ้านหลังนี้เป็นสีม่วงดีชะมัดเลยเดี๋ยวฉันไปทำคฤหาสน์เป็นสีม่วงมั่งดีกว่า
โอ้ยพี่ฝนมีจุดพลุให้ด้วยเหรอ
พี่ฝนไม่ได้จุดนะ
อ้าวแล้วใครจุดอ่ะ
โอ้สงสัยบ้านหลังนี้เขาคงจุดพลุให้อัตโนมัติเวลามีคนเข้ามาเหรอมั้ง
ดีจังเลยนะพี่ฝนว่าแต่ว่า เอ่อลูกสีม่วงที่เรามาทำน้ำม่วงเนี่ย
ทำไมเหรอ
ของเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
แล้วมันจะดีจริงๆเหรอ
ปุ๊กปิ๊กยังกินเข้าไปเลยไม่เป็นไรหรอมั้ง
ใช่แล้ว